กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมี channel อีกแล้วมาในมื้อนี้สาวบุญมีก็ได้ลงมาใส่บาตรคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็ขึ้นไปเบิ่งเลยเนาะว่าคนสิหลายบ่เนาะมื้อนี้กันเนาะ
ยามาติปัจจาภาวะปาเกตุง
ใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กันเนาะ คนก็หลายอยู่เนาะมื้อนี้
ติกามานังอาติอันตาพุตังปัญญาปฏิปัจจสุโตหิตวะติงสุเตระเตระพุทธเตนะกมะปยันโต
สุปเตสาวิตินา
ทิตวามเนโตตันเตสสะภวันตุเตชยมังคารานิโตกามติตุสเตนะสุตตังตังโกมัง
สุติเมติปกาปิตา
นานาปเตนาวิตินาทิตวามเนโตตันเตสสะภวันตุเต
ชยมังค
คารานิตาปิพุทธชยมังคาราอาทาคตโยวาจาโนทินาติเนสัตเตนะสันติวิตวา
เทกาวีนิสุปัตตวา
โมกังโตกังอาทิตเมยานาโรนาสัพพโยมหาปณิโตอโตวิตังสัพพโตปโมตันติสุนัขตังสุมังคารังสุวัตตังสุติตังสุขโนโยมาวุโต
มือก็สั่น
สุตังโคมาจาริสุปราชินัง
กายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินา
อุปตวา
อาปพันธาเต ปาทาทิเลภวันตุสาปมังคารังราคันตุสา
วะเทวตา
สาปโพธานุภาเวนัสตาโสติภ
แล้วแหล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ อืมก่อนนะ ข้าวก็เหนียวแท้
เต็มเลยเนี่ย เอาไหมนะ เปล่านะ เต็มแล้วนี่เต็มกำมืออะไรนี่
ติดมือค่ะ มือ อืมเหนียวแท้ ส้มตังอะ
ไก่มันก็จะเดินแน่ เพิ่นจะกินน้ำหวกไง แมวเพิ่นอยาก
ไม่ติด ไม่ให้ไก่บ่ว่า
แม่คนเนี่ย
จนสิเต็ม แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ สาวบุญมีก็หาใบโพธิ์ก่อนเนาะพี่น้อง ได้หยาดน้ำเนาะบัดนี้เนาะ บ่มีผู้จับกล้องเนาะพี่น้องเนาะกระโจะไว้ก่อนเนาะ จำนี่เนาะ ต่อไปก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อคลิปนี้ถ้าสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี